รั้งท้ายเพราะอะไร เปิดภาพจังหวะออกตัว บิว ภูริพล ศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบรอง ถือเป็นผลงานไม่ธรรมดาสำหรับ บิว ภูริพล บุญสอนนักวิ่งทีมชาติไทยที่ลงแข่งขันในประเภท หนึ่งร้อย เมตรในการแข่งขันกรีฑารายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยลมกรดหนุ่มวัย สิบเก้า ปีสามารถทะลุผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนทำเวลา สิบจุดหนึ่งเจ็ด วินาทีถือเป็นนักวิ่งหนึ่งเดียวจากเอเชียที่สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบนี้รวมทั้งทำเวลารั้งอันดับ ยี่สิบ ของโลกในรายการนี้อย่างไรก็ตามยังไม่ดีพอที่จะผ่านเข้าถึงรอบชิง ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือจังหวะการออกตัวของบิว ภูริพลบุญสอนที่หลายฝ่ายมองว่ายังต้องแก้ไขหลังจากที่มักออกตัวช้ากว่าคู่แข่งจนทำให้ต้องมาเร่งในช่วงท้าย ล่าสุดสื่อต่างประเทศได้มีการเผยภาพจังหวะการออกตัวของนักวิ่งทุกคนในรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งนักวิ่งทีมชาติไทยมีการออกตัวที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งคนอื่นๆแต่ก็ยังถือว่าช้ากว่าเนื่องจากนักวิ่งเบอร์ต้นๆหลายคนขาถีบเริ่มเหยียดตรงแล้ว อย่างไรก็ตาม บิว ภูริพลบุญสอนที่มีวัยเพียง สิบเก้า ปีแต่ลงแข่งขันในเวทีโลกอย่างต่อเนื่องยังมีโอกาสพัฒนาฝีเท้าปรับในเรื่องของการออกตัวและสามารถสร้างความยิ่งใหญ่บนเวทีโลกได้ในอนาคต